สวัสดีค่ะ มาพบกับรายวิชาสสองสามหนึ่งศูนย์หนึ่งศิลปะห้าระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามสอนโดยครูวลีรัตน์สิทธิโชค วันนี้จะนำเสนอในเรื่องการวิเคราะห์รูปแบบเนื้อหาและคุณค่าในงานทัศนศิลป์ จุดประสงค์ของการเรียนรู้ก็คือสามารถวิเคราะห์งานทัศนศิลป์ของตนเองและผู้อื่นได้ ในการวิเคราะห์รูปแบบเนื้อหาและคุณค่าในงานทัศนศิลป์นั้น เป็นงานที่มนุษย์ได้สร้างขึ้นมา มีความที่แตกต่างกันหลายแนวทางนับตั้งแต่ยุคโบราณจนถึงปัจจุบัน ทั้งในลักษณะที่เรารับรู้ได้เข้าใจชื่นชมได้ง่าย รับรู้และเข้าใจชื่นชมได้ยาก จึงจำเป็นจะต้องมีการวิเคราะห์เพื่อให้เกิดการเรียนรู้และการสร้างความเข้าใจ การวิเคราะห์งานทัศนศิลป์เป็นการดูลักษณะของภาพรวมของผลงาน พิจารณารูปแบบการถ่ายทอดว่าเป็นแบบใด มีเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรและมีคุณค่าอย่างไร การวิเคราะห์รูปแบบในงานทัศนศิลป์แบ่งออกเป็นสามรูปแบบด้วยกัน รูปแบบที่หนึ่งคือรูปแบบเหมือนจริง รูปแบบที่สองคือรูปแบบตัดทอน รูปแบบที่สามคือรูปแบบตามความรู้สึกนะคะ ซึ่งตรงนี้ตั้งแต่ต้นคลิปแรกๆเลย นักเรียนก็รู้ในเรื่องของรูปแบบต่างๆมาแล้วนะคะ ทีนี้มาถึงในเรื่องของการวิเคราะห์แล้วมาวิเคราะห์ในเรื่องรูปแบบเหมือนจริงว่ามันเป็นการสร้างสรรค์งานที่เหมือนจริงดังที่ปรากฏอยู่ในธรรมชาติ แต่โดยที่เรายึดหลักการสร้างสรรค์การนำเสนอที่เหมือนตามองเห็นจริง อย่างเช่นผลงานของวัชระกล้าค้าขายนะคะ ภาพนี้ก็จะเป็นภาพที่เหมือนจริง ภาพที่สองเป็นผลงานของจอห์นพอตเตอร์นะคะ ภาพที่สามเป็นผลงานของธรรมนูญเลืองสวัสดิ์ภาพที่สี่เป็นผลงานของสนั่นศิลากร รูปแบบที่สองคือรูปแบบตัดทอนนะคะ เป็นการสร้างสรรค์งานทัศนศิลป์ในลักษณะบิดเบือนไปจากของจริง โดยจะให้ความสำคัญกับรูปแบบที่เหมือนจริงน้อยลง แต่ให้ความสำคัญกับรูปแบบจากความคิดของศิลปินมากขึ้น เพื่อสื่อความงามในการรับรู้ให้เข้าใจได้ง่ายและรวดเร็ว ในการสร้างสรรค์งานทัศนศิลป์แบบตัดทอนนี้ นับว่ามันเป็นพื้นฐานสำคัญของการออกแบบทุกชนิด ยกตัวอย่างอย่างเช่นผลงานของชอสบาร์กนะคะ แล้วก็ผลงานของอองลีมาติส ผลงานของปาโปปิกัสโซ แล้วก็ผลงานของเฟื้อหริพิทักษ์ ผลงานของวันเจริญจ่าประคัง แล้วก็ผลงานของจักรพันธ์วิลาสินีกุล นะคะ รูปแบบต่อไปเป็นรูปแบบตามความรู้สึก เป็นการสร้างสรรค์งานทัศนศิลป์ที่ไม่มีรูปแบบและเรื่องราวที่เหมือนจริง แต่ว่ามุ่งเน้นในการแสดงอารมณ์ความรู้สึกของศิลปินที่ถ่ายทอดลงในผลงานโดยการนำเอาทัศนธาตุมาจัดองค์ประกอบ ศิลป์ให้ปรากฏในลักษณะของเส้นสี แสงเงาพื้นผิวที่ว่าง อันนี้เราเรียกว่าทัศนธาตุนะคะ เพื่อกระตุ้นให้เกิดอารมณ์ความรู้สึกต่างๆ อย่างเช่นผลงานของแจ็คสัน พอลล็อก นะคะในรูปภาพที่เห็น ผลงานต่อไปของ อาชีกอกีนะคะ ผลงานของชวลิตเสริมปรุงสุข นะคะ การวิเคราะห์เนื้อหาเมื่อกี้วิเคราะห์รูปแบบไปแล้วสามนะคะ วิเคราะห์เนื้อหาในงานทัศนศิลป์เราก็แบ่งการวิเคราะห์เนื้อหาเนี่ยออกมาเป็นห้ารูปแบบด้วยกันนะคะ เป็นการประเมินคุณค่าของผลงานทางด้านทัศนศิลป์ในแต่ละชิ้นว่ามันมีลักษณะที่ส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรมหรือว่าให้สาระอะไรกับผู้ชมผลงานบ้างนะคะ มีเนื้อเนื้อหาเกี่ยวกับความเชื่อ เนื้อหาเกี่ยวกับบุคคล เนื้อหาเกี่ยวกับธรรมชาติ เนื้อหาเกี่ยวกับสังคม เนื้อหาเกี่ยวกับอารมณ์ มาดูเนื้อหาเกี่ยวกับความเชื่อก่อนนะคะ ว่ามันเป็นการแสดงออก จากความศรัทธาในศาสนาพระพุทธเจ้า เทพเจ้า พระเจ้า และวรรณคดี อย่างเช่นผลงานของ เกรันเจโล ปูโอนาโรตีนะคะ เป็นความเชื่อ เนื้อหาเกี่ยวกับบุคคล อันนี้ก็จะแสดงเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ และบุคคลสำคัญของอของประเทศนะ บุคคลสำคัญของโลก แล้วก็บุคคลสำคัญอย่างเช่นพระมหากษัตริย์เนี่ยก็ผลงานของประทีปโคชบัวก็ได้วาดภาพออกมานะคะ เกี่ยวกับพระมหากษัตริย์ เนื้อหาเกี่ยวกับธรรมชาติ อันนี้ก็เป็นการแสดงออกถึงความประทับใจในธรรมชาติที่มีความงดงาม เรื่องราวเกี่ยวกับความรัก ความหลงของมนุษย์ ความโกรธนะคะ อันนี้ก็เป็นในเรื่องของผลงานของวิลเลียม โฮแมนฮันนะคะ เขาก็วาดภาพว่าฟูมีฝูงแกะอยู่ในธรรมชาตินะคะ เขาก็วาดออกมาให้มันเป็นธรรมชาติ เหมือนธรรมชาติมากที่สุด เนื้อหาเกี่ยวกับสังคมนะ เป็นการแสดงถึงเหตุการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นในสังคมที่มีความรู้สึกสะเทือนใจนะ ผลงานของเอดูอาร์มาเนนะคะ เป็นการจับกบฏนะคะเข้ามานะคะ แล้วก็มี ผู้ก่อการร้ายต่างๆนะคะ มีนายทหารจับเข้ามา เนื้อหาเกี่ยวกับอารมณ์ ก็เป็นการแสดงถึงความรู้สึกในผลงานที่ผ่านกระบวนการและกรรมวิธีของศิลปิน ทำให้ผู้ชมเกิดความเข้าใจ ทั้งในลักษณะบวกและลบ ก็ดูว่าผลงานของลุงศักดิ์ดอกบัวเนี่ย เป็นผลงานที่แสดงถึงอารมณ์นะคะ และแต่ว่าใครจะมองในแง่บวกหรือแง่ลบออกมานะคะ ต่อไปคือการวิเคราะห์คุณค่านะคะ เมื่อกี้นี้วิเคราะห์ ในเรื่องของบุคคลแบ่งออกเป็นห้านะคะ วิเคราะห์คุณค่าในด้านของ งานทัศนศิลป์เนี่ย เราแบ่งออกเป็นสามด้านด้วยกัน คือด้านความงาม ด้านสาระ แล้วก็ด้านความรู้สึกนะคะ มาดูว่าด้านความงามนี้มันเป็นการวิเคราะห์ของผลงานในด้านทักษะฝีมือ การใช้ทัศนธาตุทางศิลปะ แล้วก็การจัดองค์ประกอบศิลป์ว่าผลงานชิ้นนี้เนี่ยแสดงออกมาทางความงามได้อย่างเหมาะสม สวยงาม และส่งผลต่อผู้ดูให้เกิดความชื่นชมในสุนทรียภาพเพียงใด อย่างเช่นผลงานของปีแยร์โอกูสเลอนัว ค่ะ ลักษณะการแสดงออกทางความงามของศิลปะนั้นมีหลากหลาย และแตกต่างกันไปตามรูปแบบของยุคสมัย ผู้วิเคราะห์จึงต้องศึกษาให้เกิดความรู้และความเข้าใจมากขึ้นนะคะ อย่างเช่นผลงานของโจวานนี ลอเรนโซ เปนินี ก็ดูว่าเราจะวิเคราะห์ความงามออกมาอย่างไรบ้าง ทางด้านสาระนะคะ วิเคราะห์ทางด้านสาระ เป็นการวิเคราะห์ งานทัศนศิลป์แต่ละชิ้นว่ามีลักษณะส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม ตลอดจนจุดประสงค์ต่างๆ ทางจิตวิทยาว่าให้สาระอะไรแก่ผู้ชมบ้าง ซึ่งอาจเป็นสาระเกี่ยวกับความเชื่อก็ได้ บุคคลก็ได้ ธรรมชาติ สังคม อารมณ์หรือความรู้สึกนะคะ อย่างเช่นผลงานของอนันต์ราชวังอินทร์ อันนี้ก็จะเป็นความเชื่อนะคะ ด้าน อารมณ์ความรู้สึกเป็นการวิเคราะห์ผลงานทัศนศิลป์ในด้านคุณ คุณสมบัติที่ เราสามารถกระตุ้นอารมณ์ความรู้สึกและสื่อความหมายได้อย่างลึกซึ้งของวัสดุ ซึ่งเป็นผลของการใช้เทคนิคแสดงออกถึงความคิดความรู้สึกที่ปรากฏอยู่ในผลงาน ดูตัวอย่างอย่างเช่นผลงานของเตโอดอร์ เชลิโกนะคะ ให้ความรู้สึก ออกมาอย่างไรนักเรียนดูตามภาพนะคะ อ่าอันนี้ก็เป็นแสดงให้เห็นถึงพลังอันยิ่งใหญ่ของคลื่นยักษ์ที่กำลังโหมกระหน่ำพัดเข้ามาพัดเรือสะท้อนให้เห็นถึงความพ่ายแพ้ของมนุษย์ ต่อความยิ่งใหญ่และอำนาจของธรรมชาตินะเป็นผลงานของ คาสิ ชิกะ โอคุไซนะคะเป็นนัก นักเขียนของชาวญี่ปุ่นนะคะ สรุปในเรื่องของการวิเคราะห์รูปแบบเนื้อหาและคุณค่าในด้าน งานทัศนศิลป์ซึ่งในรูปแบบ ในงานทัศนศิลป์นั้นมีอยู่สามรูปแบบคือรูปแบบเหมือนจริงรูปแบบตัดทอนแล้วก็รูปแบบตามความรู้สึก ส่วนการวิเคราะห์เนื้อหาในงานทัศนศิลป์นั้นแบ่งออกเป็นห้านะคะอย่างเช่นเนื้อหาเกี่ยวกับความเชื่อเนื้อหาเกี่ยวกับบุคคลเนื้อหาเกี่ยวกับธรรมชาติเนื้อหาเกี่ยวกับสังคมเนื้อหาเกี่ยวกับอารมณ์ แล้วก็การวิเคราะห์คุณค่าในงานทัศนศิลป์นั้นแบ่งออกเป็นสามนะคะได้แก่ด้านความงามด้านสาระ และก็ด้านอารมณ์ความรู้สึก มาถึงในเรื่องของภาระงานหรือการมอบหมายงานให้กับนักเรียนนะคะนักเรียนไปศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับการวิเคราะห์รูปแบบว่ามันมีกี่รูปแบบและมีอะไรบ้างพร้อมทั้งยกตัวอย่างประกอบตรงนี้ไม่ยากนะคะ ถ้าได้ติดตามในเรื่องของผลงานการสอนมา ครูจะ อธิบายชัดเจนตรงนี้หวังว่านักเรียนคงจะทำได้ทุกคนนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ